นี่ครับฝีมือ นี่เลยครับช่างผม มีเพื่อนบ้านดีนะครับ บอกเลยครับ ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ มีผู้มาให้มีผู้มาให้กำลังใจครับเขาบอกว่าแค่เปลี่ยนปั๊มทำไมต้องถอดยก <laughs> คลิปนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนปั๊มบน Mazda bt ห้าสิบ Pro นะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับ ปั๊มคลัตช์ปั๊มคลัตช์บนนะเพื่อนๆ วิธีการก็คือ เราจะถอดพลาสติกที่มันอยู่ตรงนี้สองส่วนนะครับออกอ่าโดยที่ไม่ต้องแกะตัวตัวแผงตัวนี้นะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมแกะไปดูคลิปอื่นมาเขาจะแกะตรงนี้ แกะตรงนี้ออกใช่ไหมเราจะง้าง เราจะง้างตรงนี้ให้มันมีร่องตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ไขควงนะครับ เป็นไขควงใช่ไหมลุง เป็นไขควงนะเพื่อนๆมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ เราก็แหย่เข้าไปตรงรูนี้ แล้วก็ถอดสองชิ้นออกมานะครับ เราก็ใช้ตัวบล็อกเบอร์สิบสามที่มันเป็นแก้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 แบบนี้นะ ก็คือจะง่ายที่สุดแล้วนะครับนี่แล้วเราก็จะถอดออกมานะครับ แล้วก็ดึงตัวปั๊มคลัตช์ออกมาทั้งยวงเลยแบบนี้เลยนะครับ มันจะติดกันทั้งกระบอกนะสำหรับคลิปนี้ มันจะอยู่ด้านบนนะ แล้วก็อยู่ด้านล่างนะน็อตไซส์เดียวกันเบอร์เดียวกันคือเบอร์สิบสามนะครับ ที่การขั้นตอนต่อมาเวลาถอดเสร็จแล้วเราก็หาสายยางมานะครับ หรือว่าใช้ถุงมัดก็ได้นะ ถุงมัดก็ได้สายยางก็ได้
ขอดูหน่อย
สายออกมาก็ใช้แขวนด้านบนนะครับ เพื่อไม่ให้ตัว
ถ้า
น้ำมันมันไหลนะครับ
มีน้ำมันมันรั่วแล้วก็เอาน้ำล้างไปนะมัน
ขอดูหน่อย
กัดสีรถนะ
ดูก่อนนะครับ
เพื่อนๆ เอามันลงไปแล้วก็น้ำล้างเฉยๆไม่งั้นมัน
ขอดูหน่อย
เพื่อป้องกันมันกัดใช่ไหมครับ
กัดสี กัดสีลอกเนาะกัดสีเรารถสีเราลอกมันกระเด็นไปตรงไหนก็น้ำล้าง สายไฟด้วย
ตรงนี้มันมีจุดไหนที่ต้องระวังไหมครับ
ตรงนี้มันก็จะมีสายที่เราดึงเข้ามาเนาะแล้วก็
อุ้ยขอดูข้างในก่อนโอ้
แล้วก็สายไฟสายไฟที่มันต่อกับ
โอ
ตัวเนี้ยเราก็ต้องเค้ลียร์สายไฟด้วย
เคลียร์สายไฟ แล้วก็สายน้ำมันเบรกแหละตัวหลัก
อ่า สายน้ำมันเบรกเอา
นี่ลุงไก่
ถุงพลาสติกมารัดไว้หน่อยก็ได้ครับ
ถุงพลาสติกมารัดเหมือนเดิม
นี่อะไรมา
อุดรู
อุดรูมันไว้
มันจะโอเคกว่า
เอาอะไรมายัดก็ได้เอออันนี้มันได้เอาถุงพลาสติกมาถอดกิ๊บออก
มีสายไฟอยู่ด้านบนแล้วก็ถอดกิ๊บออก
ถอดกิ๊บดึงสายไฟตรงนี้ออกเนาะ
อ่าโอเค
ครับ ตัวล็อกสายไฟตรงนี้แล้วก็
มันเป็นตัวล็อกกิ๊บปกติใช่ไหม
ครับแล้วก็ตัวนี้เป็น
ลุงไก่ขอดูหน่อย
กิ๊บปลั๊ก แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็เนี่ยมันจะมีขา กดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา
อ่าโอเค
อ่าแค่นั้นครับแล้วก็ดึงมาทั้งยวงจบครับ
จบเลย เอ้ยจริงๆตรงนี้มันต้องถอดจากตรงนี้ได้ไหมหรือว่ามันต้องถอดทั้งบนที่เราอ๋อมันติดไอ้ตรงนี้
มันติดอย่างนี้ข้างบน
ที่เราถอดมาจากด้านบน
ครับ
โอเค อ่ะแล้วก็ถอดออกมาทั้งยวงแบบนี้เลยนะครับ
ถอดออกมาทั้งยวง
อัดเลยนี่ครับฝีมือ
นี่ครับ
นี่เลยครับช่างผม มีเพื่อนบ้านดีนะครับบอกเลยครับยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นปั๊มคลัตช์บน ซึ่งเราถอดสายตรงนี้มันก็ออกมาจากหน้ารถอ่าเราอุดไว้แล้วแล้วก็ตัวสายไฟที่ลุงบอก ตรงนี้อ่าในหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่สายไฟ อุ๊ย นะนี่ตัวสายไฟแล้วก็ตัวปั๊มที่เราจะต้องเปลี่ยน
ตัวนี้ครับ
ก็คือตัวนี้เราต้องจะต้องแกะตัวนี้ออกเนาะ
ต้องถอด ต้องถอดตัวนี้แล้วดึง ถอดตัวนี้ออก
อ่า
ขอดูหน่อยได้ไหม
เจ๊งด้วย ติดติดดับดับกรอบก็แบบยุ่ยแล้วสี่ปีแล้วอะ แล้วเราก็มาถอดตัวปั๊มออกนะครับเพื่อนๆก็ใช้น็อตเบอร์สิบสองนะที่จะต้องถอดตัวปั๊มออกจากตัว บล็อกทั้งหมดที่มีนะครับที่เราถอดออกมาเนาะบล็อกหมดเนี่ย เบอร์สิบสอง
มันก็จะเป็นกิฟล็อก
อีกหนึ่งจุดนะครับก็คือ กิ๊บล็อกเนาะ
อ่ากิฟล็อก
ที่มันอยู่ตรงนี้นะ
ตรงนี้ตรงขาล็อก
กิฟล็อก
ตรงขาแล้วก็งัดขึ้นใช่ไหม
ตรงนี้เลย ขึ้น
โอเค แล้วก็ดึงออกอุ๊บ
ก็ดึงออก
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเก็บให้หนูนะ เพราะอันไหนใช้เสร็จแล้วมั่ง เพราะอันไหนใช้เสร็จแล้วมั่งเอามาให้หนู
โอเค แล้วก็ถอดออกมา
ครับครับ นี่ครับสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยน
อันนี้เหรอใช้เสร็จแล้ว
เราเปลี่ยนยก
เปลี่ยนยกชุด
อ๋อเราต้องไปดูชุดใหม่ว่าอันนี้สายน่าจะเป็นของเดิมแหละใช่ไหม
อ่าชุดใหม่ อ่า
เปลี่ยนเฉพาะตัวบล็อกนี่แหละดูแล้ว
เราใช้ใช้สายเดิม สายเดิมเราก็ต้องถอดตรงนี้ออก
อ่ะตัวนี้ก็เป็นกิฟล็อกเหมือนกันไหม
คลิปคลิปเหมือนกัน
เพราะทำไมไม่บอกหนูว่าเอานี้ล่ะ
อ่า
อ่าโอเคทำไมอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ผู้ช่วยผู้ช่วย
อืม
ผู้ช่วย ต้อง replay
<laughs>
<laughs> ผู้ช่วยต้อง replay ต้องสมจริง
อ่าต้องถอด
โอเค
นะมันก็จะมีกิฟล็อกตัวนี้เราถอดเสร็จปุ๊บ สายนี้เราก็ถอดได้เลย โอ้น้ำมันโจ๊กเลย อันนี้ต้องใช้กาวมั้งนี่ดูด้วย
บาซิโกบาซิโก
อืมน่าจะมีกาว
กาวยึดตัวนะ
อืมอืมอืม อืม
จริงๆด้วย
อืมอืม อืมอืมอืม วิญญาณออกจากร่าง
ตอนเราใส่เราก็ต้อง กาวมาติด
กาวประเภทไหน
ผมมีอยู่กาวซีลกาว
โอเค
เฮ้ยอะไรไหลออกมาน่ะ
น้ำมันอย่ามาถูกนะลูก
อ๋อทำไมอ่ะ
อ่ะ สรุป ก็จะประมาณนี้ ถอดออกมาได้แล้ว อันนี้คือเราต้องใช้ของเดิมเนาะ
ใช้ของเดิมครับเนี่ยเปลี่ยนแค่ตรงนี้
ใช้ของเดิม เราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ อันนี้ลองมาเทสดูตัวเก่าว่า มันอันนี้ไหม รู้สึกว่ายังไงความรู้สึกลุง
เหมือนไม่อัด นี่จริงๆเหมือนไม่อัดเท่าไหร่
เหมือนไม่อัดลมใช่ไหม
อืม
นึกว่าเหมือนมันปกตินะอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่
ดันมันเหมือนมาไม่ไม่
คือเหมือนแรงดันมันมาไม่ไม่สุด
เออมันมาไม่เต็ม
อันนี้คือลองเอาสายเก่ามาต่อนะครับ มันไม่ต่อเนื่องใช่ไหม ถ้าสังเกตน้ำออกนะ
เออน้ำมันออกมันมีมีมีลมมาด้วยนะ ของตำลึง
อ่ะ นี่แปดร้อย ของเทียบ ถ้าแท้คุยกับทางร้านใกล้บ้านผม สามพันสองร้อย ครับ แล้วก็ ดอทโฟร์ ร้อยแปดสิบ เซตนี้ สำหรับรอบนี้นะครับ หาแท้ไม่ได้ครับ แท้มีแท้มีแต่ตังค์ไม่มี อันนี้ใหม่ อันนี้ อันนี้ใหม่ อันนี้ตัวเดิมที่เอามาเปลี่ยน
แม่ดูตรงนี้
อันนี้ดูงานนะครับ
ยกมาทั้งชุดเลย
อ่ะ
ทำไมถึงงงว่าถอดแป้นคลัตช์มาทำไมใช่ไหม โอ้
มีผู้มาให้มีผู้มาให้กำลังใจครับเขาบอกว่า แค่เปลี่ยนปั๊มทำไมต้องถอดยก <laughs> รถเทคโนโลยีเยอะ ก็เจ็บเยอะ อุปกรณ์เยอะ ลุงจำได้ใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายคลิปตอนถอดหรือเปล่า
ใครวะนะ
อ่าไม่อยู่ ก็ให้ประเมิน ลุงประเมินดูก่อนเลยอะว่าทำไหวไหมอะ ไม่งั้นก็แบบ นี่จอดยาวเลยตังค์หมดพอดี
ดูคลิปแล้วถอดยันคอนโซลนะ สามชั่วโมงไงคลิปแรกอ่ะ
เจอเจอคลิปแรก
โอ้ย
แล้วคอนโซลต้องถอดด้วยอ่ะอันนี้ไม่ถอดใช่ไหม
เออ
ไม่ต้อง จัดเลยจ้าจบบุ๋ม
แต่ถ้าจะ
ใส่แก้ว ใส่แก้วเอาแบบลิ้นน้ำใส่แก้วให้ลุงหมดจะบริการลุงก็ได้
น่าจะยังไม่มีเวลากินทำงานไปก่อน
อ่า
ก็ให้กันดู
ก็ประกอบเสร็จนะครับ ปกติก็ ขั้นตอนก็เข้าไปใส่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เดี๋ยวจะตัดยาวไปเลยก็แล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเราใส่ปั๊มคลัตช์บนเรียบร้อยเนาะ เราจะมาไล่ อากาศออกจาก นะสายออกจากระบบนะครับ
เบ็ดเสร็จก็จบไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ประเด็นของผมเนี่ยก็คือ ผมเนี่ยซวย เพราะว่าปั๊มล่างก็รั่วนะ มันก็เข้าตำราที่หลายๆคนบอกว่าถ้าเปลี่ยนปั๊มแล้วนะถ้ามีงบในกระเป๋านะครับ ก็คือให้เปลี่ยนพร้อมกันทั้งปั๊มบนแล้วก็ปั๊มล่างไปเลย แต่ถ้าใครไม่มีงบ ซึ่งก็เปลี่ยนแต่ปั๊มปั๊มบนไป จริงๆแล้วอ่ะผมมาเปลี่ยนไปตั้งแต่สี่ปีที่แล้วนะครับ ก็คือปั๊มบนก็คือเปลี่ยนของแท้มาด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอแจ็คพอตตรงเนี้ยอีกรอบหนึ่งก็ประมาณสี่ปีนะครับ รวดงวดนี้บอกเลยว่า โคตรจึ้ง <laughs> โคตรจึ้งโดนทั้งปั๊มล่างแล้วก็ปั๊มบน คือตอนแรกอ่ะไม่ได้เช็คลืมมุดเข้าไปเช็คด้านล่างครับว่าตอนที่เราเหยียบคลัตช์นะ ตอนที่เราโยกคลัตช์อ่ะว่ามันมีน้ำไหลออกมาไหมของผมเนี่ย คือมารู้ก็ต่อเมื่อพอเราไล่น้ำมันเสร็จแล้วใช่ไหมของปั๊มบนเนี่ย พอเรากดไปปุ๊บเนี่ย ตัวปั๊มล้างไอตัวปั๊มล่างเนี่ยนะปั๊มคลัตช์ล่างเนี่ยมันก็รั่วแล้วก็เหยียบเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยจนน้ำมันนะหมดไปครึ่งกระป๋องแล้วอะแล้วอะมันก็ไหลแล้วก็ทะลุออกมาจาก หัวเกียร์ ก็เลยซวยไปนะครับไม่ได้เช็คตั้งแต่แรกถ้าเช็คตั้งแต่แรกนี่คือต้องเข้าไปร้านใหญ่ๆเลยที่เขามีเครื่องนะครับที่รับตัวลูกเกียร์ได้เพราะว่ามันต้องยกลูกเกียร์มาทั้งลูกเลยมันต้องมีแท่นรับเกียร์ครับคือเป็นเป็นการออกแบบที่สุดติ่งกระดิ่งแมวมากเพราะมันอยู่ในหัวเกียร์นะครับเพื่อนๆนะมีพี่คนหนึ่งข้างบ้านคือ เขาเปลี่ยนเองเนาะ Fortuner กับ Nissan เนี่ยก็คือมันจะเป็นเขาอยู่ด้านนอกแค่ไปปลดล็อกกุญแจออกก็เปลี่ยนได้เลยง่ายๆนะส่วน สาย บี ที สาย Ford ก็ เทคโนโลยีมันล้ำนะเขาว่าเป็นแบบนั้นมันล้ำ <laughs> โดนเจ็บหนักนะก็สรุปผม ต้องเปลี่ยนปั๊มล่างด้วยนะครับก็แจ็คพอตไปนะก็หวังว่าวิธีการนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับส่วนงบประมาณนะก็คือผมไล่ดู ตัวปั๊มเนี่ยมันก็มีราคาตั้งแต่หลักพันที่เขาบอกว่าแท้หลักพันนะเราก็มีของ ยี่ห้ออะไรนะตัว A อ่ะตัว A ขึ้นหน้า คือ พี่คนหนึ่งเขาเป็นผู้จัดการโรงงานเนาะอยู่อยู่นิคมนี่แหละเขาก็บอกว่าแบรนด์เนี้ยไอตัว A แต่ผมจำชื่อไม่ได้ เขาผลิตส่งให้ฟอร์ดเหมือนกันฟอร์ดกับ Mazda เหมือนกันนะน่าจะประมาณนั้นนะข้อมูลประมาณนั้นก็ลองลองเช็คกันดูนะครับเขาบอกว่าไม่น่ามีปัญหานะก็จะเบามาหน่อยถ้าไม่ใช้ของศูนย์ แต่ถ้าจะให้ชัวร์ตั้งในกระเป๋ามีก็จบที่ศูนย์ครับยังไงก็อุ่นใจอ่ะก็เลือกแล้วแต่ว่ากระเป๋าใครหนักเบานะฮะส่วนคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบอกเลยว่าคลิปนี้ เจ็บหนัก